ครับ สวัสดีครับผม ผมช่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มาส่งมอบบ้านอีกหนึ่งหลังครับผม บ้านหลังนี้ขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ เดี๋ยวผมพารับชมครับผม ครับผม ความสูงระดับพื้นหลังนี้อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรครับผม เป็นบันไดสามขั้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณระเบียงหน้าบ้านครับผม ก็จะมีแท่นนั่งให้ลูกค้าด้วยครับผม ส่วนงานเสาผมก็จะแปะด้วยกระเบื้องลายหินกาบครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพารับชมโซนด้านในครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นครับผม ห้องนั่งเล่นก็จะมีฝ้าหลุมให้ลูกค้าหนึ่งหลุมครับผม ส่วนงานกระเบื้องผมก็จะปูก็ด้วยกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบให้ให้ลูกค้าครับผม ส่วนงานประตูหน้าต่างผมก็ติดเป็นงานกระจกให้ลูกค้าด้วยครับ ก็จะมีมุ้งลวดให้ลูกค้าด้วยครับผม ครับห้องนั่งเล่นก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมพารับชมโซนห้องนอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับผม ครับห้องนอนก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมพารับชมอีกห้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนครับ ผมห้องนอนก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพารับชมโซนห้องครัวครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวครับผม ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้หนึ่งชุดครับผม ก็จะใส่เป็นประตูซิงค์ให้ลูกค้าสองชุดครับ ผมโซนห้องครัวก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพารับชมห้องน้ำครับผม นี่ก็จะเป็นงานห้องน้ำครับผม ส่วนงานสุขภัณฑ์ผมก็จะติดเป็นงานของกระหลัดให้ลูกค้าครับผม ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ลูกค้าหนึ่งชุดครับผม ครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมพารับชมบริเวณรอบๆบ้านครับผม ผมงานรอบบ้านก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสร้างบ้าน ทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้ครับผม ผมช่างหนึ่งนะครับ ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ